ไปพี่น้องบัดนี้ เอาไปยามตรงนะยามคืนครับผม ไปนำกันครับ
ยอมตรงจ้ะ
ไปมอไซค์นี่แหละ อ๋อ นี่ครับ ทีมงานคือเก่าครับผมทีมงานลาบาโดเมื่อนั้นแหละครับ แต่ลมแห้งพี่น้องเดี๋ยวไปถึงแล้วแต่ผมถ่ายเบิ่งครับผม ขี่รถขับรถอยู่ครับ เอานี่ขึ้นหลังใหญ่แล้วครับผม นี่ โอ้ยเนาะ ขาวครับขาวนี่ยังโอเคเนาะโอ้ยเดี๋ยวครับผม กินตอนนี้หอมไม่ไปครับผม ล่างอย่างเดียว นี่ครับผมหอนมองแล้วครับมาเบิ่งปลาดูมีบ่
นั่นกระแยงสองตัวร้อยเหรียญ3 4 5 6 7 8 9 10ปลากระแยงหลายเด้
นี่ครับโอ้ปลา เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ปลาขาวครับผมนี่ไปแล้ว กำลังลงมาครับผมยามคืน หลายครับผมปลาขะแยงครับ เอา มาลุ้นกันครับว่า ข้างหลังนะครับ นี่หลังตรงก็พ่วงล่างใส่หลังคือบ่
มีปลาเด้ ปลาซิว
เห็นอยู่ปลาซิวร้อยลงแรง
ปล่อยปลาซิวกุ้งก็มีเด้กุ้งก็หลาย
เอา นี่ลงยามจะเข้าครับผม
เส้นเหมามาแล้วเราสูบยาคนเนี้ย
นี่ครับผม ใส่เบ็ดยามคืนครับผม กับลุงเนาะ กับลุงครับผมกับทีมงานคือเก่าครับผม ทีมงานลาปาโดเนาะ เซียนเมาเซียนติ๊กนะครับผม ไปครับจัดไปครับ
เสติ๊ก
นี่ครับผมลุง อาสามาเองครับผม ลุงงบเนาะครับผมนี่ เราก็เป็นเซียน เบ็ดนะครับเซียนเบ็ด ที่ สุดยอดในแถวบ้านผมนะครับผม มาเบิ่งมาชมกันครับ ไปครับผม มาเบิ่งตอนปักนะครับ นี่ครับผมมาเบิ่งกันว่า ใส่แบบใดนะครับนี่ เกิดใส่คือกันนะครับ
เสียบเงี้
กับพี่น้อง
ย พี่น้องก็น่าจะเคยเสียบเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับผมเป็นเนื้อใส่เดือน
ใส่เดือน ครับ
แต่ว่าใส่ยังไง บ่อธิบายหรอกครับผมเพราะว่า
อาศัยธรรมชาติซอย
คือกันครับ มองไหนก็ใส่คือกันนะครับผมนี่
ไม่ให้นะ ครับผม
นี่แหละครับผมอีสานบ้านเฮา ได้อยู่ได้กินย้อน มีน้ำแน่ ฝนตกแน่นะครับ
ไปงบ
หืม
เอาเบียดป่ะ
เอาแบงไป
บอกขออยู่ใส่เจ้าถือ
นี่ โอ้เป็นตาทำได้ดีครับมองนี้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
อันนี้คือต้นเขาต้นสันแต่ว่าถ้าพุ่นข้างหน้าคือคักแท้
ดู เขาบ่สันครับน้ำขึ้นหลาย เอา
เขาแวกเอื้อนปลาน่ะเนี่ยนะจ้ะ
เออ
นี่เบิ่งแม่นี่ ที่กันปลา นี่คันเบ็ด นั่น เนี่ย ไปต่อ
เดี๋ยวก็เรียน
หมอนหกครับเลย
โอ้
ก็ขัง
บ่หกดอกซ้ำนี่ ใจเงี้ยเขียดหม้อ
มาบ่หลายคนหรอกครับเบิ่งเราไฟเอา <laughs> เราไฟเท่าใดก็เท่านั้นแหละคน <laughs> เอาถืออย่างน้อย
โอ้
โอ้มาสั่นนะ
แล้วแก่
ปลา
พุ่นนะพุ่นนะ
นั่นหญ้าก็ลุกก็ได้อยู่
ว่าง
ตัวมันว่า เนี่ยเห็น
เลยข้างยอดไม้
มันเส้นติ๊กใส่นี่ครับผม เป็นที่ นี่แม่ ไปต่ออีก นี่ สุดไหมเนื้อปูครับผม นี่ ก็ค้างครับ นี่ลงไปแล้ว เมื่อคืนเช้า
ก็ไอ้แค่นี้นึง
มายามครับพี่น้อง บางแท้ๆแล้วผมว่าปูจะถึงปลายของเขา
แล้วเขามันดินแบบนี้ละ
นี่ครับผมนี่เขาใช้แบบที่ ผมไม่ใช้พี่น้องมึงผมใช้ว่าถึงสุด ผมใช้แล้วผมใส่อยู่ถึงปลายหยาไหม เอาไป ครับแบบนี้ พอแล้วทำเลีย ทำเลียกะ
น้ำใสวะ มันเขาคือมัน
ไหลอยู่ครับผม
เมามันเงียบอ่ะเพราะมีเสียงจุ๊บจับจับเลยนะ
ไหนมันธรรมดาละ
ปกติ
หน้า
มันต้องมีเสียงบ้อนหรือเสียงจุ๊บจับจับสวบสวบบุ๊บ้าบุ๊บ้านะ
ไอ้หน้าปลามันเลียนครับ
อันนี้มันเงียบ
หน้าปลามันเลียนเขาคูมันได้สวบ เพราะว่าน้ำมันมาไหมครับผมนี่
เงียบแท้ใช่ไหม
น้ำเพิ่งมาใหม่นะครับ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยอ่ะน้ำ
บ่ค่อยเห็นปานใดพี่น้อง เดี๋ยวยามเว็นนะครับ ตอนยาม
ลมหนาวกำลังมาน่ะ ปลากำลังจอบปุ๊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 บแล้ว
ลมเริ่มอวยแล้วบัดนี้
ลมเริ่มอวย ปลากำลังมาน่ะ
มันเงียบไปเลย
หารถอ่ะ หาแนวมารัดแถวเนี่ย
ปลามันเริ่มลง
ตำหนึ่งเนี่ย ตำหนึ่งหมดแล้ว
สุดยอดแล้วครับ
ตำแถวเนี่ย ของไม่ช่วยว่าได้กินแล้ว เจ้านี่นะ น้ำให้ช่วยแล้ว
บุญ ตอนนั้นก็ปักเบ็ดอยู่ครับผม
อันนี้นะพี่น้ำกันเลย
เบ็ดติ๊ก